สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันตอนด่วนๆ ตำครกแตกมาอีกแล้วพี่น้อง ตำครกแตกก็ร่วมเลย ร่วมแนวทางลาวพัฒนา เอามหาเฮง อันนี้เด็ดๆ อ่ะ นะ วันนี้ทักทายตอนเย็นนะพี่น้องเด้อ เพิ่งเข้าบ้านเข้าซอง วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย วันที่ 8 เหรอ แนวทางลาวพัฒนานะคะ ของ เอาเจ๊เงียมก่อนเลยนะ เจ๊เงียมนี่ แนวทางวันศุกร์นะ ตำครกแตกวันศุกร์
ข้างบนข้างล่างเหรอ
เออ เดี๋ยวมันแตกข้างบนข้างล่าง เพิ่นให้ 46 เนาะ ออก 94
46 กับ
37 นี่แตกอยู่แล้ว 37 นี่แตกศุกร์ที่ 8 พี่น้องเอ้ย วันนี้ 8 8 6 8 ฮะ ใครชอบ 8 ก็จัดไป <laughs> นะ แนวทางลาวพัฒนาเด็ดๆ พี่น้อง เจ๊เงียมฝากเข้ามาแล้ว พิจารณาด่วนๆ นะ เพิ่นฝากแต่ชุดสามตัวเข้ามาพี่น้องนะ เจ๊เพิ่นฝากชุดสามตัวเข้ามา นี่ อันนี้วันพุธเนาะ เข้า 73 อันนี้ก็มี 46 อันนี้ฝากมาแล้ว นี่ เดี๋ยวเจี๊ยบ 165 จะเขียนให้ เพิ่นมีแต่ชุดสามตัวพี่น้องนะ เจี๊ยบก็จะลงชุดสามตัวไปเลยนะ 327 ใครที่ติดตามอยู่ก็พิจารณาดูนะ ตำครกแตกมาแบบด่วนๆ แตกๆ เลยแหละพี่น้อง 327 320 นะคะ 387 380 บ่แม่นว่าแอดบ่ได้ตัดสองตัวนี่พี่น้อง อันนี้ของวันนี้เพิ่นส่ง เพิ่นส่งชุดสองมาเนาะ ชุดสองตัวมา 6/8 อันนี้ 8/8 เพิ่นส่งชุดสามตัวมานะคะ เจี๊ยบก็จะลงให้ชุดสามตัวไปเลยนะ 327 320 แล้วก็ 387 380 เพื่อผู้ใดที่ติดตามเจ๊เงียมอยู่นะ 427 แปดชุดพี่น้อง 420 427 480 ชุดสุดท้าย คู่สุดท้าย 487 480 เอ้า แคปภาพเต็มเลยนะคะ สำหรับแนวทางนะพี่น้องเด้อ ให้เป็นแนวทางเท่านั้น ใช้วิจารณญาณในการรับชม อันนี้เพิ่นให้แต่ชุดสามโตมาแล้ว เจี๊ยบก็จะ ก็ใครงบน้อยก็ชอบชุดไหนก็ตัดชุดนั้นแหละพี่น้อง นะคะเนาะ ของแนวทางของเจ๊เงียม แคปภาพเลย เซียนขุนไกรไม่เข้าประกวดนะคะวันนี้นะ อ้าว แคปชุดเต็ม 327 320 387 380 427 420 487 480 เอานะคะ แคปนะพี่น้อง ไปต่อนะคะ ตามด้วยชุดแนวทางของลาวมักคัก แนวทางของมักคักพี่น้อง แป๊บๆ เมื่อกี้เห็นย่างออกมาตัวใดบุ เดี๋ยวสิไปถามใหม่ก่อน ศุกร์ที่ 8 เดี๋ยวมักคักนี่ เดี๋ยวรอสักครู่ เดี๋ยวเจี๊ยบไปถามแป๊บหนึ่งก่อน ของมักคักพี่น้อง ปล่อยม้วนเดียว ชุดสรุปตำครกแตกเนาะ ใครจะตามของใคร มักคัก ฟาดหางเดียว เพิ่นว่าจังซี่แหละพี่น้อง ได้คักคัก ตัดเอาเด้อ นะ ตัดเอาในนี้นะคะ เจี๊ยบจะไม่ตัดให้นะคะ 648 ตัดไปเลย ตัดได้เลยนะ เน้นๆ 648 64 94 ออกแล้วออกอีก 68 หรือว่าใครจะชอบ 84 84 นี่ก็งามงามเลยพี่น้องเด้อ 648 นะ 648 พี่น้องแคปภาพ นี่ของแนวทางของมักคักนะคะเนาะ นะ เซียนขุนไกรผ่านนะคะ วันนี้เซียนขุนไกรเข้าบ้านค่ำมาสั่นพี่น้อง <laughs> มักคักมาแทน 648 นี่ก็เคยโด่งดัง เอฟซีอาจจะจำได้ของมหาเฮงพี่น้อง 648 ได้มาเมื่อคืนนี้เนาะค่ะเนาะ อ้าว มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วนะคะ สำหรับถ่ายคลิป แคนเป็นแคน เขาคือเขา หลุดคือหลุด <laughs> เมื่อวาน ไม่ วันพุธให้ 94 นะ 92 93 94 เน้น 94 มาดูวันนี้ใครที่รอเด้อ ผู้ใดเห็นคลิปก็ขอให้เฮงให้ปังเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเมือง ขึ้นอยู่กับพี่น้องแฟนคลับแฟนเพจเฮา ก็ไม่มีใครรู้นะ จะมาตัวไหน ก็จะเน้นให้เหมือนเดิม นะ ทีเด็ด สามหางคือเก่าพี่น้อง เข้าคือเข้า หลุดคือหลุดนะ เพิ่นหมุนจันทร์พุธศุกร์ ศุกร์ที่ 8 นะ มาแล้ว มาแล้ว ใครที่รอชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะคะ อ่ะ ทีเด็ดพี่น้อง ทีเด็ดนะคะ 40 41 42 ฟัน 42 พี่น้อง เข้าคือเข้า หลุดคือหลุด ใครที่รอคอยของเจี๊ยบ 165 ที่เด็ดพี่น้อง สิไปสิกลับแล้วแต่เอฟซี <laughs> ไม่กลับก็ไม่เป็นไรนะคะ อ่ะ ตัวเน้น 42 ขอให้เฮงให้ปังทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณทุกๆ ไลค์เลย มากันแบบค่ำๆ พี่น้อง ค่ำๆ แลงๆ ขอให้เฮงๆ ปังๆ มั่นๆ เลยค่ะเด้อ นอนหลับฝันดีทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ